นี่เจ๊ตุ้ม
เจ๊ตุ้มตามสั่งสิบบาทพี่ต้องบอกว่าให้เยอะมาก
ผมอิ่มอ่ะ
ถูกดีครับทุกวันนี้ขายสิบบาทเขาก็ไม่ขึ้นราคา
ไอ้นี่บะหมี่แห้งแล้วก็ข้าวจานหนึ่งอยู่ท้องสบายเลยครับครึ่งวัน
กับข้าวถูกมากอร่อยมากที่สุดในราชบุรีที่นี่ถูกที่สุด
ราคานี้ตลอดไม่มีขึ้นให้เยอะมากคนคนไม่มีตังค์ก็มากินได้
เขาขายป่ายี่สิบปีแล้วนะร้านนี้ถ้าหิวหิวก็ข้าวจานก๋วยเตี๋ยวชามอิ่ม
มีความคิดว่าจะขึ้นราคาอย่างนี้
ไม่ขึ้นหรอกค่ะขายเท่านี้แหละ
ผมจ่ายเลยพันหนึ่งไม่ต้องทอน
ค่ะ
ให้ป้าไปเป็นกำไรนิดๆหน่อย
ๆ
ก็ราคานี้จะยืนยันขาย
ใช่เรื่อยไป
เรื่อยไป
เรื่อยไป
เรื่อยไป สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อยู่กับพี่ต้องอีกแล้ว
ครับผม
เอียงซ้าย Channel
คิดถึงพี่มากเลยครับ
ไม่เจอกันป่วยเพิ่งเจอกัน
เอาเหรอ
เพิ่งต่อยมวยเราอยู่กันที่ไหนนะอาจารย์ต้อง
ซอยสันคูครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ครับผม
นี่เจ๊ตุ้ม
เจ๊ตุ้มตามสั่งสิบบาทพี่ต้องบอกว่าให้เยอะมาก
ผมอิ่มอ่ะจานเดียวผมอิ่ม
ลองแบบถามคนที่มากินอย่างนี้ได้ปะที่เขามากินแล้วเป็นยังไงอย่างนี้ดีกว่า
ได้ครับ
ลุงมากินร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับมาบ่อยถูกดีครับทุกวันนี้ขายสิบบาทเขาก็ไม่ขึ้นราคาอร่อย
อร่อยนะ
มาทุกวันผมมาทุกวัน
ลูกค้าประจ
ำชอบกินอะไรลุงชอบกินอะไร
มีเมนูแนะนำไหมลุง
กะเพราแหนม
แล้วมันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมเห็นลุงสั่งก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็สิบบาทเหมือนกัน
มีเกี๊ยวมีอะไร
มีเกี๊ยวด้วย
เกี๊ยวบะหมี่
สิบบาทเหมือนกันเดี๋ยวผมลองบ้างอันนี้พี่มากินบ่อยไหมพี่ร้าน
บ่อยครับ
เป็นลูกค้าประจำเลย
โอ้สองสามปีแล้วผม
สองสามปีอันนี้คือสิบบาท
สิบบาทครับ
ไม่ขึ้นราคาเลย
ไม่เลยครับอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยด้วยให้เยอะด้วยใช่ไหม
ให้เยอะครับไอ้นี่บะหมี่แห้งแล้วก็ข้าวจานหนึ่งอยู่ท้องสบายเลยครับครึ่งวัน
ครึ่งวันแล้วครึ่งเย็นทำไงครับ
ครึ่งเย็นก็หากินเอง
เขามีห่อกลับบ้านด้วยใช่ไหม
มีครับมีครับ
ห่อกลับบ้านก็เท่ากันป่ะ
ครับสิบบาทเหมือนกันครับ
สิบบาทเหมือนกันเนี่ยผมอยู่กรุงเทพผมต้องมากินที่ราชบุรี
ครับ
ตีรถมาเลยมากินสิบบาทคุ้มไหม
แน่นอนไม่ไม่ไม่คุ้ม
อันนี้ไม่คุ้มไม่อันนี้ไม่คุ้มเหรอ
ไม่คุ้มครับ
ค่ารถก็พันแปดแล้วมากินสิบบาทแล้วกลับ
กับข้าวถูกมากอร่อยมากที่สุดในราชบุรีที่นี่ถูกที่สุด
หลายปีแล้วห้าหกปีราคานี้ตลอดไม่มีขึ้นชอบชอบมากสุดก็กะเพรารวมมิตรอะอร่อยพาเด็กๆเราทำงานเรารับงานเราก็มาซื้อให้ลูกน้องกินทิ้งสิบห่อให้เยอะมากคนคนไม่มีตังค์ก็มากินได้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวจะเป็นอะไรก็สิบบาททุกอย่างเลย
สั่งกลับบ้านก็สิบบาท
สิบบาท
จานเดียวก็อิ่มแล้วครับเนี่ยไข่ไข่ดาวแล้ว
ถ้าที่บ้านจะกินที่นี่ทั้งนั้นตั้งแต่เขาขายเริ่มขายอ่ะเขาขายป่ายี่สิบปีแล้วนะร้านนี้ยี่สิบบาทก็อิ่มได้ถ้าหิวหิวก็ข้าวจานก๋วยเตี๋ยวชามอิ่ม
บุกเข้าครัวนะครับผมอยู่กับเจ๊ตุกแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือขายสิบบาทมานานแล้วยังครับเนี่ย
ยี่สิบปีสี่สองอ่ะ
ปีสี่สองโอ้ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สิบบาทตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ
ทีแรกขายก๋วยเตี๋ยวก่อน
ขายก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ่า
แล้วก็มา
แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นขายอาหารตามสั่ง
แล้วทำไมต้องขายถูกขนาดนี้เจ๊ สิบบาทเองนะ
อ่าเราไม่ชอบกินของแพงไง
ไอปีไอปีสี่สองอ่ะพอเข้าใจได้มันอาจจะแบบยังไม่ได้แพงมากแต่ยุคนี้นี่โหดนะ
โหดมาก
นะมีกำไรไหมเจ๊
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ย ยอมรับเลยว่าได้ได้ได้
ได้
อ่า
อันนี้คือเอากำไรสมัยก่อนมาใช้หรือเปล่า
<laughs> มีส่วน
เอากำไรสมัยก่อนมาใช้หรือเปล่า
อ่ามีส่วนมีส่วน
มีความคิดว่าจะขึ้นราคาอย่างนี้ไหม
ไม่ขึ้นหรอกค่ะขายเท่านี้แหละ
แล้วมันโอเค อย่างจานหนึ่งผมดูเมื่อกี้คือมันให้เยอะ
อ่า
เยอะด้วย
ที่อื่นเขาก็มีสามสิบสามห้าสี่สิบเราก็เห็นว่ามันแพงบางคนกินไม่ไหวไปทั้งครอบครัวก็หลายร้อยเออยังมาเราเนี่ยร้อยหนึ่งก็กินได้เยอะหลายคน
ร้อยหนึ่งก็สิบจาน
อ่า
ถ้ามันมีไข่ดาวด้วยถ้าไข่ดาวก็
จากห้าบาทเพิ่มมาเป็นเจ็ดบาท เพิ่มไข่ดาวอย่างเดียว
อ๋อเจ็ดไข่ดาวคือฟองเป็นเจ็ดบาทเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตีห้าครึ่ง
เปิดตีห้าครึ่ง
อ่าปิดประมาณบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง
ไอ้เปิดทุกวันหรือเปล่าครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่โควิดมานี่หยุดเสาร์อาทิตย์หมด
อ๋อหยุดเสาร์อาทิตย์อ๋อโอเค ก็เดี๋ยวมีเบอร์ติดต่อไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ ข้างล่างแล้วกันเนาะโอเคขอบคุณครับ มาครับผม
โอ้โหพี่
เมนูตามสั่งเยอะมาก
นี่ยังไม่หมดนะยังยังไม่หมดนะเมนูเขามีเยอะนะ
ต้องเบรกก่อน
ครับผม
เดี๋ยวไม่นี่ก็ไม่หมดนะ
อลังการพี่
อันนี้มีอะไรบ้างพี่ต้องให้พี่ต้องแนะนำ
โอ้โหอย่างแรกเลยเนี่ย
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วครับสิบบาท ดูปริมาณฮะ
เยอะอยู่นะ
โอ้โหเยอะ
อันนี้อันนี้ที่เด็ดเลย
ผัดไทย
มีกุ้งด้วย
มีกุ้ง
กุ้งหลายตัวด้วย
หลายตัวด้วย
หลายตัวด้วยสิบบาท
กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำ
แล้วก็จะเป็นพวกกะเพราเนาะเป็นพวกกะเพราแล้วก็อันนี้อีกอย่างที่แบบว่าแม่งว้าวมาก อันนี้เป็นผัดปลากระป๋อง
ใช่ครับผม
ผัดปลากระป๋องสิบบาท
สิบบาท
แล้วก็จริงกระป๋องนึงมันมันเกินสิบบาทอยู่แล้ว
เกินเกิน
เออสิบบาท อันนี้ถือว่าป้าขาดทุนแล้ววันนี้
ใช่ขาดทุนหนึ่งอย่าง
อันนี้ขาดทุนหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็จะมีเป็นพวกราดหน้า นี่ นี่สิบบาท
นี่มีเกี๊ยวนะมีเกี๊ยวด้วยนะ
เย็นตาโฟสิบบาทดูแบบว่าเครื่องแน่นนะ
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกต้มยำมีน้ำตก
ราดหน้าก็เยอะนะ
หน้าหน้าก็เยอะ
โอ้โหดูดิ
สิบบาท
แล้วนี่นี่แหนมนี่กะเพราแหนมพี่
อันนี้แหนมเหรอ
แหนมอันนี้แหนมเป็นกะเพราแหนมครับ
กะเพราแหนม
ใช่
ที่นี่เห็นเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าไข่ดาวเพิ่มเป็นเจ็ดบาทแล้ว
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทเจ็ดบาทจากห้าบาทเป็นเจ็ด
ก็ก็นิดนึงให้เขาหน่อยเจ็ดบาทก็ยังไม่แพง
ให้ไปเถอะ
ให้ไปเถอะ
ให้ไปเถอะอันนี้คือบนโต๊ะนี่สิบสี่จาน
ครับ
ร้อยสี่สิบบาท
ครับหมดไหมพี่
อ่ะจานหนึ่งอ่ะจานหนึ่งหมด
จานหนึ่งหมดนะ
จานหนึ่งหมด
เอ้ย
ปริมาณได้แล้วเราชิมรสชาติ
ชิมชิมแล้ว
เดี๋ยวเราแบ่งให้พี่คนขับรถเราด้วย
ครับผม
เยอะไหมพี่สิบบาท ขอบคุณครับพี่ตาทิตอีกจานเดี๋ยวไม่อิ่ม
แต่พี่เขาดูตัวเล็กนะกินไหว
เฮ้ยสบายเขาผมพร้อมนี้กินเยอะ
ถ้าพี่เป็นคนขับรถนักกล้ามหมื่นแคลพี่ต้องกินให้เก่ง
เพราะผมชอบส่ง
อ๋อ
ชอบส่งแต่ผมขอลองนี้ก่อน
ได้เลยครับ
ข้าวผัดปลากระป๋องเขาเรียกว่าข้าวผัดเหรอ
ผัดปลากระป๋อง
อืม
เป็นไงพี่
อร่อยอยู่ มันเป็นน้ำราดปลากระป๋องแล้วก็เอามาผัด
อ่า
เหมือนอารมณ์เหมือน ผัดกะเพราเพิ่มเข้าไปอ่ะ
อ่าใช่ครับ
ก็อร่อย
อันนี้อร่อยไม่ได้หิวนะ
หิวด้วย
หิวด้วยครับ
กินพร้อมเย็นตาโฟเลย
เย็นตาโฟ
ผมสั่งมา สิบบาท
แล้วดูเครื่องดิแน่นๆ
เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะเอาให้คุ้มนะพี่เราพลาดหลายรอบแล้วนะร้านนี้
ใช่งานนี้ผมจะมาแบบสามสี่รอบนะถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือแบบสิบบาทอ่ะพอเข้าใจแบบกรุงเทพก็มี
ใช่ครับ
แบบขายแบบเยอะแยะอะไรเงี้ย
ใช่
เย็นตาโฟสิบบาทแล้วดูแบบ คือมันไม่ใช่แบบ มันไม่น้อยอ่ะ
นี่เป็นบะหมี่ไงพี่
ก็ก้อนหนึ่ง
บะหมี่ก็จะอ่ะมันเป็นก้อนแต่ถ้าเป็นพวกเส้นเล็กเส้นหมี่เงี้ยจะได้เยอะกว่านี้
เพราะมันอืด
ใช่ครับไม่ใช่ดิเขาให้เยอะ
คุณจะมองผมกินอย่างเดียวเหรอคุณต้อง
ไม่ใช่ผมผมกินบ่อยผมมองพี่ผมก็มีความสุขเลยพี่ ตั้งใจมาให้พี่ชิมโดยเฉพาะวันนี้
เฮ้ยอร่อยนะเว้ย
อร่อยไหมไม่ต้องปรุงนะ
อร่อยเลย
แต่แล้วอร่อยอันนี้อร่อยจริงกินซ้ำกินซ้ำ
กินซ้ำแล้วอร่อย
อร่อยอร่อย อร่อยไหมพี่
คือ
ครับ พี่เป็นไงรสชาติ
ไม่ได้ครับ
โคตรถูก
จริงๆผมผมจานเดียวผมก็อิ่มนะ
ใช่
สำหรับผมผมอิ่ม
ดี
ดีไหม
ทุกทริปเวลามากินอ่ะตามสั่งพวกสิบบาทแล้วก็กินกันเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีผัดไทย
อ่า
ผมจะชอบบอกว่าแม่งหวานหวาน
อ่า
อันนี้ไม่
ไม่หวานนะ
กำลังดีเลย
อืม
มีแบบเปรี้ยวนิด
ไม่ต้องปรุงอ่ะพี่
ๆจริงๆไม่ต้องปรุงเลย
เวลามาผมก็จะกินในละผัดไทย เตี๋ยวต้มยำก็ดีครับ อืม
เออว่าทานนี้อร่อย
อืมอืม มันเปรี้ยวๆหวานๆปรุงมาแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าวผัดแหนม
ผัดแหนม
ใช่ แต่จะเป็นแบบเหมือนแหนมเขาสับมาแล้วอะพี่
นี่แหนมอยู่เนี่ย
อ่า
ข้าวผัดแหนม
ยังไม่กินเลย
นี่อร่อยทุกอย่างเลยเป็นไงวะ
จริงๆ คือ
อร่อย
ถูกไม่ได้ถูกอย่างเดียวพี่คือรสชาติเขาแบบมาตรฐานนะครับ
ชิมต้มยำ ต้มยำโบราณ จืดวะ
จืดก็อ๋อแสดงว่าต้องปรุง จำไม่ได้แล้ว
แล้วแต่คนชอบ
อ่ะปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปรุง
ไม่แต่เนี้ยอันนี้ไม่ต้องปรุง
อ่า
อันนี้คือผมชอบ ผัดไทยก็อร่อยนะ อันนี้ก็อร่อยข้าวผัดแหนม นี่ก็พอรวม
มีอะไรบ้างพี่
ไส้กรอกมีหมูมีไก่ ชิมทุกจานแล้วใครจะห่อกลับจากกูวะ
ผมนี่ไงจะใครอะ
อืมกะเพราเด็ก
อืมไม่เผ็ดมาก
กะเพราเด็ก กินได้
พี่อยากกินได้
ลองผัดซีอิ๊ว เยอะนะ
<laughs> เยอะครับ
อืม เมนูเส้นเขาทำให้ดีนะ
ครับ คือไม่ได้จืดไป
อร่อยเลย
อ่า
ไม่ผมถือว่าเป็นร้านที่แบบว่า ถูกแล้วก็เหมือนคุ้มค่า คือแม่งให้เยอะแล้วแม่งอร่อยไง
คือมาแล้วไม่ผิดหวังอะพี่
อืมผมว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบ
อืม ครับ
ต้องมานะ
นะต้องมาต้องมา
นี่แบบช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอย่างงี้ด้วย
ครับ
แบบมาอยู่ราชบุรีอย่างงี้ก็ผมว่าไม่อดตาย
ถ้ามาไม่ถูกก็ แผนที่นำทางได้เลยนะเจ๊ตุ้มอาหารตามสั่งซอยสันคู
อืม เดี๋ยวผมไปลอกในแผนที่ในช่องไอ้
อ่ะ เอาของผมไปเลยครับ
ช่องไอ้ต้องมา
ครับ
เบอร์ติดต่อในเพจต้องก็มีแล้วใช่ไหม
มีครับมีครบเลย
อ่ะเดี๋ยวลอกทีเดียว
ครับ
ก็ copy paste
เอา เอามาเลยเอาชื่อช่องผมมาลงด้วยนะ
มันลงอยู่แล้วไง
<laughs>
สรุปหน่อยสรุปหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
ฮะ
มันมันกูพามึงมา
สรุปนะ จริงเหรอ <laughs> เอาเอาพี่ดีกว่าเอาเอาเอาตามความเป็นจริงนะ
อร่อย
ไม่อวยไม่อวย
อร่อยอร่อย
อ่ะหนึ่งอร่อย
ก็มีผัดไทยผัดไทยผัดซีอิ๊ว
ครับ
เย็นตาโฟ
อืม
ข้าวผัดที่ชอบสี่อย่าง
สี่อย่าง
เออแต่เรื่องความคุ้มนี่คุ้มนะมันเยอะนะเว้ยดูแบบร้านหน้าไอ้เหี้ยสิบบาท
เยอะ จริงอันเนี้ยอิ่มอะผมว่าอิ่มเลย
อันนี้อิ่มจริง ทั้งอิ่มทั้งอืดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ก็อันนี้ถ้าสนใจมาก็เดี๋ยวจะทิ้งไปแผนที่ไว้ให้ตรงตรงคำอธิบาย
ครับผม
วิดีโอเนาะปกติช่องเราจะเป็นช่องกินของแพงให้ดูถูก
ใช่ใช่
วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นกินของถูกให้ดูแพง
ให้ดูแพง
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาจ่ายไปเลยพันหนึ่ง
อ่าอุ้ยจริงเหรอโหสาธุพี่สาธุ
รวยอ่ะ ไม่เขาเขาจะได้เอาไปเป็นทุนในแบบ
อ่า
ไปเผื่อแบบ มันไม่ได้กำไรอยู่แล้ว
เอาให้เขาไปต่อยอดเอาพี่นะ
เออเขาจะได้เหมือนแบบว่า เผื่อคนนั้นคนนี้อยากจะมากินมาอะไรเงี้ย
คือเขาไม่ได้ขายเอาหน้า
ขายเอาบุญ
มันขายเอาบุญ
เดี๋ยวไปจ่ายเงินดีกว่า หมดนี่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสาม
สิบสามจานแล้วก็มีเป๊ปซี่ไอ้นี่ขวดหนึ่งน้ำเปล่าสอง
สามสิบสี่สิบห้า
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
หมดนี้ร้อยห้าสิบบาทกินไม่หมดนะ อันนี้คือจานละสิบบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าเพิ่มไข่ดาวก็เป็นเจ็ดบาทอ๋อ
เจ็ดบาท ตอนนี้ไข่มันแพงหน่อยหนึ่งน้ำมันขึ้น
ก็ มันขึ้นทุกมันแพงทุกอย่างครับป้า
อ่า
ก็ไงนี่ทั้งหมดมันร้อย ร้อยเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยห้าสิบรวมน้ำ
ร้อยห้าสิบ อ่ะ เข้าใจเงินกัน ป้านะครับ ผมจ่ายเลยพันหนึ่งไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
ให้ป้าไปเป็น กำไรนิดๆหน่อยๆผมว่ามันไม่น่าจะมีกำไรนะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวจริงมีกำไรไหม
เมื่อก่อนนี้นะเมื่อก่อนเนี้ย ได้เยอะกำไรอ่ะเพราะว่าเราขายหลักหมื่นขึ้น นะ
อืม
บางทีก็หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามกำไรแล้วเราก็จะทุนเราก็จะมาเจ็ดแปดพันแล้วที่เหลือก็จะเป็นกำไร
อืม อืมแต่
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ ลงทุน ตีว่าเจ็ดพันอ่ะ ก็ขายได้ประมาณเนี้ย
อย่างไงข้าวผัดปลากระป๋องอะป้า โอ้ มันขายไงวะสิบบาท แล้วเนี่ยร้านหน้าคือแม่งเยอะมากจริงๆถ้าสมมติเราไม่ขึ้นราคาแต่ว่าเราไม่ลดปริมาณลงหน่อยหรอ
มันมัน
ผมว่ามันเยอะเกินไปนะผมว่า
เรา เราคิดว่าเวลาเราให้ลูกค้ากินแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเคยกินแบบนี้แล้วเราไปลดอย่างนี้มันก็
อืม
มันก็จะไม่ดี
ดูดูไม่ดี
<laughs> มองไม่ดี
อ๋อแล้วงั้นก็ราคานี้จะยืนยันขาย
ขาย
จริง
เรื่อยไป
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 เรื่อยไป <laughs> เรื่อยไปโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไงผมฝากไว้ให้ป้าไว้เผื่อแบบไปเป็นกำไรนิดหน่อย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมว่าป้าน่าจะได้น่าจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
<laughs>
นะมีกำลังใจสู้ๆต่อไปเดี๋ยวมันก็ลงป้า
ค่ะ
นะรอให้นี่ให้ลุงออก ลุงออกเดี๋ยวก็ลงพี่
<laughs> ลุงไม่ยอมออก
ให้ลุงออกเดี๋ยวก็ก็ถูกเอง
อืม <laughs>
โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะผมตามสั่งเจ๊ตุกนะผมสิบบาทราชบุรีโอเค
ค่ะ
เจอกันครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอยู่นานนะมาป๋า